สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูนะครับ เหรียญแปดเหลี่ยมนะครับกรมตำรวจนะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินชุบสามกษัตริย์นะฮะเหรียญ นะฮะจะพามาดูเหรียญจริงนะฮะว่าเหรียญแท้มันเป็นยังไงนะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะค่อนข้างหายากแล้วราคามันก็จะสูงค่อนข้างสูงนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะฮะแล้วก็ดูนะฮะพระองค์นี้จะมีกล่องนะครับกล่องจะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ นะครับนี่คือกล่อง เหรียญแปดเหลี่ยมนะครับกล่องแท้จะเป็นแบบนี้นะฮะ โอเคเสร็จปุ๊บ จะมาดูพระนะฮะ นี่คือเนื้อเงินนะครับชุบสามกษัตริย์เดิมๆนะฮะพระเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูพื้นเหรียญก่อนแล้วนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ ดูไปพร้อมๆกันนะครับ นี่เหรียญนี้ก็ถือว่า สภาพเดิมและสวยนะฮะ ถือว่าสวยครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู พื้นผิวเหรียญนะครับ คือบางคนนะฮะ เจอตาม นี่ฮะ นะครับนี่คือ พื้นผิวเหรียญนะครับเนื้อเงินสามกษัตริย์นะฮะสามกษัตริย์ จำนวนการสร้างนะครับก็ สามกษัตริย์นี้จะสร้าง 50,000 เหรียญนะครับ 50,000 เหรียญนะครับก็เดี๋ยวผมให้ดูพื้นนะครับไปด้วยนะครับผมก็จะนะครับ การพิจารณาเหรียญนี้นะฮะก็ดูนะครับ ความคมชัดนะครับผิว เดิม คมชัดแล้วก็ นะฮะ หน้าตาอย่างนี้นะครับสามกษัตริย์นะฮะ นี่นะครับผิวเป็นแบบนี้นะครับ องค์นี้นะฮะองค์นี้รู้สึกว่าคอสามเส้นด้วยนะครับคอจะมีเส้นนะฮะ สภาพนี้ก็เช่าหากัน หลายตังค์นะครับราคาก็เริ่มจะสูงนะฮะและสภาพนี้ก็ค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะครับ ต่อไปไปดูด้านหลังเหรียญนะครับ ผมให้ดูเลยนะฮะซูมดูเลยนะครับด้านหลัง เดี๋ยวก่อนนะฮะโอ้ย เผื่อไปเจอตาม ตลาดนะฮะว่าเฮ้ยมันดูแท้ยังไงมัน น่ากลัวนะครับก็เอา คลิปนี้มาเปิดดูเทียบใส่เลยนะครับ เทียบใส่เลยนะฮะ ว่า องค์จริงมันเป็นยังไงนะฮะนี่นะครับ ตรงตาโล่นี่ก็จะเป็นเนื้อนาคนะครับเขาชุบนาคนะฮะ จริงๆองค์นี้เป็นเนื้อเงินชุบสามกษัตริย์นะครับตรงประวัติศาสตร์นะฮะตัวเลข ดูฟอนต์ตัวเลขนะฮะฟอนต์ตัวเลขนะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับที่เขาเขียน ประวัติศาสตร์ ตำรวจนะครับ80 ปีนะฮะดูฟอนต์นะฮะดูฟอนต์ นะครับเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วดูพื้นเหรียญนะครับดูพื้นเหรียญนะครับ นี่ผมซูมให้ดูชัดๆใกล้ๆเลยนะฮะ เนี่ยคือเหรียญแท้นะครับ ประวัติศาสตร์ตำรวจนะครับ ชัดเจนยังฮะ แคปไว้นะครับ แคปไว้เหรียญแท้นะฮะ เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมให้ดูตัวเลขครับ นี่ ฐานด้านล่างนะฮะตัวเลข เหนือสามกษัตริย์เนี่ยจำนวนสร้าง 50,000 เหรียญนะครับเขาก็จะมีเลขตั้งแต่เลข1ถึงเลข 50,000 นะครับ อย่างเหรียญเนี้ยนะครับเลข 5,068 นะฮะ อันนี้ชัดเจนนะครับว่าเป็นเนื้อ สามกษัตริย์นะครับ จำให้ขึ้นใจนะฮะด้านฐานใต้ฐานแบบนี้นะครับนี่ใต้ฐานนะฮะตัวเลขเนื้อสามกษัตริย์ต้องไม่เกิน 50,000 นะครับ1 ถึง 50,000 เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นเลข 60,000 ขึ้นไปหรือ 50,001 ขึ้นไปเนี่ย จะเป็นเนื้อเงินขัดเงานะครับต้องระวังบางที บางคนอาจจะเอาเนื้อเงินไปทำเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะฮะให้เราดู ตัวเลขเป็นหลักนะครับ นี่ฮะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะครับ ชัดเจนนะครับ ความสวยงามความคมชัด นี่ฟอนต์ตัวเลขที่ตอกนะครับดูนะครับจะประมาณนี้ฮะ ครับสวยงามครับ บางทีไปเจอนะครับบางทีถ้าเราไม่แม่นเนี่ย บางคนเอาเนื้อเงินไปทำสามกษัตริย์นะฮะ ให้เราดูตัวเลขเป็นหลักนะครับ จำไว้เลยว่า เนื้อสามกษัตริย์เนี่ยตัวเลขจะไม่เกิน 50,000 นะมีแค่1 ถึง 50,000 เท่านั้นนะฮะ ถ้าเป็น 51,000 เนี่ย เป็นเนื้อเงินขัดเงาเลยนะฮะ อาจจะเอามาทำเป็นสามกษัตริย์นะครับ นี่นะครับ ดูด้านข้างอีกทีนะฮะด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ โอเคนะครับ ดูด้านหน้าอีกทีหนึ่ง ขอสิ้นสุด คลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ชัดเจนนะครับพระแท้ดูง่ายๆนะครับ แค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ